สวัสดีค่ะ วันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ ก็จะมาเล่นละครสกุชชี่เรื่องหาขุมทรัพย์เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีมิลลี่
สวัสดีสามสี
วันนี้ฉันมีเกมให้เธอเล่นด้วยแหละ
เกมอะไรหรอ
เห็นขวดตรงหน้าเราไหม
เห็นสิ
เราจะเอาไปซ่อน
โอ้จริงเหรอ
แล้วเราก็จะมีคำใบ้แล้วก็ให้เธออ่านแล้วก็ไปหาด้วยแหละ
กี่คำใบ้หรอ
เยอะอะ
โอ้โห สุดยอด
อยากเล่นไหม
อยากมากเลย
เดี๋ยวฉันจะเอาขวดไปซ่อน แล้วเธอปิดตานะ
โอเค
พอฉันเอาขวดไปซ่อนเสร็จเดี๋ยวฉันจะมีคำใบ้ให้หนึ่งคำ
ได้เลยได้เลยไปซ่อนเลย
ปิดตาปิดตา ฮ่าฮ่าฉันเอาไปซ่อนไว้ในนี้ดีกว่า มิลลี่คงไม่รู้หรอก นี่นะมิลลี่นี่คือคำใบ้ มิลลี่เคยเล่นหรือเปล่า
ไม่เคยเลยสามสี
ทางนั้นเธอต้องเอาไปอ่านแล้วก็หาดูละกันว่าคำใบ้ต่อไปจะอยู่ที่ไหน
โอเค
เอาไป
ทุกบ้านต้องมี ถ้าไม่มีจะมืดอะไรนะ สามสีบอกหน่อยได้ไหม
ไม่บอกหรอกนี่คือคำใบ้
นึกก่อนนะ
หาคำใบ้ต่อไปเจอละกัน
ไฟหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้สิ ไฟมีตั้งกี่ดวงล่ะบ้านเธออะ
สอง
หาดูสิ
ต้อง ต้องไปดูข้างบนก่อน ข้างบนก็มีไฟนะ แต่ทำไมไม่เห็นกระดาษเลย
มิลลี่ ไฟบ้านเธอมีตั้งหลายดวงนะ ลองหาดูด้านล่างดูสิ
เอก็จริงนะ ลงมาข้างล่างดีกว่า เย้ เจอแล้วอยู่ในโคมไฟสีฟ้านี่เอง คำใบ้ต่อไป ฉันสีเขียวเด็กๆไม่ชอบแต่มีประโยชน์
มิลลี่รู้เปล่าอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกสีเขียวสีเขียว
สีเขียว
มีประโยชน์แต่เด็กไม่ชอบ
มีประโยชน์ อ๋อรู้แล้ว ผัก ผัก
ใช่เหรอต้นไม้หรือเปล่า
ต้นไม้โอ้ผักเยอะจังเลยแถวนี้ อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
โหมีเป็นสวนเลยอะมิลลี่
ฮึอะไรนะสีขาว เย้เจอแล้ว
ฮ่า ถุยเจอไวจังเลยอะ
คำใบ้ต่อไปทุกคนต้องเข้าถ้าไม่เข้าจะปวดมาก
ฮะ
วงเล็บสีเหลือง สีเหลือง บ้านเรามีสีเหลืองหลายอันเลยนะ
อะไรอะ เทลี่เสื้อผ้าหรือเปล่า
เขาบอกว่า ถ้าไม่เข้านะ ถ้าไม่เข้า ถ้าไม่เข้า
อ้าวอ้าวคิดสิคิดสิติ๊กตอกติ๊กตอก
นึกก่อนนะ น่าจะอยู่ในห้องน้ำนะ
อ้าวลองหาสิลองหา รู้หรือยังมิลลี่สีเหลืองคืออะไร
โอ้ยรู้แล้วทันเรื่องไปถึงไหนเนี่ย ไปลูก
มิลลี่เดี๋ยวฉันรอข้างนอกนะ
ได้เลยสามสี เย้เจอแล้วอยู่ในชักโครก
อ้าวใครไปซ่อนในนั้นน่ะ
ก็สามสีไง
อ้าวเหรอ <laughs> มิลลี่สนุกไหม
สนุกสิ
เป็นไงบ้างโอ้โหย
ไปตั้งนะขออ่านคำใบ้ต่อไปก่อน ถ้ามีฉันจะสะอาด ถ้าไม่มีฉันจะสกปรก
เธอรู้หรือเปล่าว่าคำใบ้นี้หมายถึงอะไร
ไม่รู้สิ อันนี้ยากมากเลยนะเนี่ย
อาจจะเป็นไม้กวาดก็ได้
ไม้กวาดบ้านเราไม่มี
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้า น่าจะใช่นะ ไปดูเลยไปดู
เฮ้ยอะไรก็ได้ที่ทำให้เราสะอาด
สะอาดอ๋อรู้แล้วนั่นก็คือที่ล้างจานนั่นเองเย้เจอแล้วอยู่ในซิงค์ล้างจาน
ทำไมเธอเก่งอย่างนี้ล่ะมิลลี่
เป็นยังไงล่ะเซียนเซียน
มิลลี่อ่านคำใบ้ต่อไปเลย
ดูแล้วเพลินตาฉันอยู่ในน้ำ
อะไรเอ่ยห้องน้ำซิงค์ล้างหน้าหรือว่าอะไรก๊อกน้ำเปล่า
เดี๋ยวฉันเข้าไปดูในห้องน้ำก่อนนะในห้องน้ำก็ไม่มีอะไรนี่ดูไม่เพลินตาด้วยนะ
แล้วใน เออใช่มันก็ไม่เพลินเลยนะ
เรื่องจริ
<laughs> มาดูตรงก๊อกน้ำดูก่อนมิลลี่
ง ตรงก๊อกน้ำก็ไม่เห็นมีเลยนี่หรือว่า
หรือว่า
ปลา
ปลาตัวปลาไง
ก็ใช่ไงไปดูเลยเย้เจอแล้วที่เขาไม่บอกว่าดูแล้วเพลินตานั่นก็คือปลานั่นเองเจอพอดีเลย
ใช่แล้วก็อยู่ในน้ำด้วยนะ
โอ้เราไปเล่นมั่งได้ไหมเนี่ยสามสี่ทำไมคำใบ้เยอะจัง
เอ้าจะได้สนุกไง
คำใบ้ต่อไปทุกคนต้องทำถ้าไม่ทำเสื้อผ้าจะไม่สะอาด
อะไรเอ่ยคิดคิดคิด
ซักผ้าแน่ๆเลย
อ้าวลองไปหาดูสิ
อยู่ตรงที่ตากผ้าหรือเปล่า
เอ้า หาดีๆหาดีๆ
เย้เจอแล้วอยู่ในเครื่องซักผ้านี่เองโหหายากมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาอ่านคำใบ้แล้วก็ไปหาคำใบ้ต่อไปกันดีกว่า
สามสีคำใบ้จะหมดหรือยังเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะเนี่ยแต่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฮะเป็นคนเขียนทำไมยังไม่รู้
เอาฉันเขียนเพลินไงแล้วฉันก็ซ่อนเพลินด้วย
อ่านตอนนะช่างล่มลื่นดูแล้วเพลินตา อ่างปลาอีกหรือเปล่าเนี่ย ดูล่มลื่น ดูล่มลื่น
ต้องเกี่ยวกับต้นไม้หรือเปล่า
ต้นไม้มีตั้งหลายต้นนะตรงนี้ก็ไม่มีนี่ต้นไม้ก็ล่มลื่นนะสามสีดูฝั่งนู้นให้หน่อยสิ
ฝั่งนี้ก็ไม่มี
ฮะหันน่าจะเป็นฝั่งนู้นไปเลย
อ่ะเดินดูเดินดูเดิน
ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้นะแต่มันเป็นผักน่าจะไม่ใช่นะ
เขาบอกว่าล่มลื่นนะล่มลื่น
ฝั่งนู้นแล้วแหละ
ต้นไม้ ต้นไม้อะหาหาหามิลลี่ใช่ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ต้นไม้นะ หาหาหา เจอไหม
ไม่ใช่เหลือสองต้นสุดท้ายแล้วนะที่ทำให้ล่มลื่น
ใช่ใช่รีบหาสิรีบหา
ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ตรงนี้ใช่
เย้เจอแล้ว
โอ้โหทำไมซ่อนไกลขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
สามสีทำไมคำใบ้อันนี้ยาวจัง
เอาอ่ะสิมิลลี่
โอ้ยอ่านมาทุกคำใบ้แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้สามสีอ่านให้นะนะนะ
ทุกคนต้องทำเพราะเป็นหน้าที่ประจำวัน
กินข้าว
ฮะ
กินข้าว
อาบน้ำเปล่า
น่าจะใช่นะเป็นชีวิตประจำวันนอน
กินข้าว
แปรงฟัน
อาบน้ำ
ไปโรงเรียน
โอ้โหเยอะจริงๆเลยอะ
กลับบ้าน
อ่ะขึ้นไปหาทีละที่ละกันดูจากห้องนอนก่อนเดี๋ยวฉันรอด้านล่างนะ
ตรงห้องนอนก็ไม่เห็นมีเลยนี่ มีอีกเตียงนึงนะอยู่ฝั่งนู้นแต่ขอไปดูตรงนี้ก่อนก็แล้วกันจะได้ใกล้จะได้ไม่เหนื่อย
มิลลี่เข้าไปดูในห้องครัวเลยว่าห้องครัวจะมีหรือเปล่า
ได้สิได้สิตรงห้องครัวก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่เหลืออันสุดท้ายแล้วนะนั่นก็คืออาบน้ำ
ไปดูสิมิลลี่
ไปเลยที่สุดท้ายนั่นก็คือห้องน้ำเย้เจอแล้ว
ดีใจด้วยนะมิลลี่ที่เธอเจอแล้วเธอเก่งมากเลยนะแล้วก็มีความอดทนสูงมากเลย
แต่ก็สนุกมากเลยนะฝึกทักษะด้วย
ใช่ใช่ใช่โอ้โหสนุกมากไหม
สนุกมาก
มิลลี่วันนี้เราได้มาเล่นเกมหาสมบัติกันก็สนุกมากเลยเนาะ
ใช่ใช่หายากแต่ก็สนุกนะ
วันหลังเรามาเล่นกันอีกนะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนหาบ้าง
ได้เลยได้เลย
สำหรับวันนี้ก็สนุกมากเลยนะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย